สูตรปักหลักเลขท้ายนะครับ สูตรจากตำรานะครับ EP ที่ 2 หาหลัก 10 วิธีคิดชุด A นะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ บวกหลักพัน บวก 10 บน ชุด A ผลบวกเท่ากับ 16 นะครับ ดึง 6 มาตัวท้ายหลักหน่วย ชุด B ใช้หลัก 10 บวก 10 ครั้งที่ 1 แล้วก็ตามด้วยบวกหลักหน่วยครั้งที่ 3 บวกกันได้ 18 นะครับ ดึงเลขท้ายมาคือ 8 หลักหน่วย ชุด C ใช้หลักหน่วยครั้งที่ 2 บวกด้วยหลัก 10 ครั้งที่ 4 บวกหลัก 10 ครั้งที่ 4 อีก 1 ครั้ง ผลบวกเท่ากับ 17 ดึงหลักหน่วยมาคือ 7 นำผลที่ได้เทียบสูตรกับตารางมาตรฐาน ตารางของชุด A เท่ากับ 890345 ชุด B ได้ 8 เทียบในตารางคือ 801356 เทียบ 7 ชุด C ได้ 801456 ทำการชนเลขเด่นทั้ง 3 ชุดนะครับ เลขแรกคือ 8 ได้มา 1 ตัว เลขต่อไปคือ 0 เลขสุดท้ายคือ 5 ได้หลัก 10 มาแล้ว ต่อไปเจอกัน EP 3 นะครับ ชนชุดหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ